บัญชี เห็นไหมครับที่ภาพรวมเหล่านี้เนี่ยจะทำให้เราคิดว่า งานที่เราจะต้องคาบเกี่ยวเนี่ยนะครับอันนี้อาจารย์ตอบเป็นอย่างก็คือเมื่อกี้มีสถาปนิกแล้วใช่ไหมครับมีวิศวะแล้วใช่ไหมครับช่างสำรวจแล้วใช่ไหมครับแพทย์พยาบาลทันตะแล้วใช่ไหมครับบัญชีแล้วเอาครบแล้ว แล้วนะครับ HR เราอยู่ในมุมไหนครับ สถาบันพัฒนาทุนมนุษย์สมาคมนักฝึกอบรมสภาองค์การนายจ้างสภาวิชาชีพต่างๆยังไม่ได้บรรจุงาน HR เราเป็นงานวิชาชีพนะ แต่ในอเมริกามีแล้วนะครับแต่ในความสำคัญยิ่งเนี่ยจะต่อให้มีอะไรมากำหนดเรา แต่ความเป็นตัวตนของความเป็นไทยเราเนี่ยไม่มีใครก๊อปปี้แบบเราได้ ความเป็นไทยเรามีอะไรบ้างก็ลองทายสิครับ ความยิ้มแย้มแจ่มใส ความมีไมตรีการอ่อนน้อมถ่อมตนการยกมือไหว้การขอบคุณการขอโทษ นะครับสิ่งสำคัญพวกนี้เนี่ยมันมองเหมือนง่ายครับแต่นี่มันเป็นฝังรากลึกแหละและยิ่งไปกว่านั้นนะครับคนไทยเราเนี่ยมีจุดเด่นกว่าชาติอื่นในโลก ลองทายสักอะไร เอ็นไก่ไม่รู้เพราะก่อนหน้านี้เอ็นไก่มีการประท้วงเยอะแยะ เอ็นไก่มีวิธีสงบศึกเรื่องหนึ่งคือรอยยิ้ม นะฮะสมัยก่อนเขาบอกว่า Smile of Thailand ใช่ไหมครับปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับไปในต่างประเทศมาไปหลายประเทศมาผมว่าคนไทยมีมุมมองที่น่าสนใจทัศนคติที่โกรธง่ายหายไวหาที่ไหนเจอครับ ไม่เจอหรอกครับ น้ำท่วมมาไม่นานเลยยังโกรธกันอยู่เลยสักพักหนึ่งทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาก็คืนดีกันแล้วก็ดีจังเลยลืมง่ายอันนี้คือจุดยึดหลักถ้าเกิดมองในแง่บวกทำให้เรามีความสุขนะครับแล้วทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้เหนือจากความเป็นจริงนะครับมันเป็นโลกธรรมที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับตรงนี้นะฮะถ้าเกิดเราปรับทัศนคติเป็นบวกกันทุกอย่างก็จบ นะครับแล้วก็มองไปข้างหน้าต่อไป มุมมองเหล่านี้เนี่ยครับที่ผมพยายามโจหัวเรื่องนี้ไว้เนี่ยนะครับมีทั้งหมด10มือ ไม่ได้พูดถึงมือที่มาจากจีนนะครับประมาณ 1,300 ล้านไม่พูดถึงเรื่อง